สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 กว่าๆนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ พัทยาอากาศหนาวนะครับ มาหลายวันแล้ว วันนี้พอดีผมมาส่งผู้โดยสารนะ บนเขาก็เลยถือโอกาส นี่บริเวณเนี้ย มาชมบรรยากาศยามเย็นบ่ายๆ บ่าย 3 กว่าๆนะ บริเวณหาดมอสนะครับ นักท่องเที่ยวชอบมาถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าหาดมอส เพราะว่าจะมีมอส พืชสีเขียวๆเนี่ยครับ สวยงามนะครับผมเนี่ย เหมือนกำมะหยี่นะครับ เหมือนพื้นพรมสักหลาดนะครับ เหมือนสักหลาดสีเขียวเต็มไปหมดเลยนะครับ บริเวณชายหาดด้านนี้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวน้องๆนักศึกษามาถ่ายรูปกันนะครับใส่ชุดครุยรับปริญญากันมาถ่ายรูปกันเยอะนะครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆ นะครับ ความสวยงามของพัทยานะครับเนี่ย วันนี้ นี่สวยงามมากครับ น้ำใสมากเลย เนี่ย มีแอ่งน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ว่าน้ำจะเค็มไหม ก็มีรสเค็มนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำทะเลนะฮะ เนี่ยลองชิมดูแล้วหาดมอสสวยมากครับผม เขียวขจี เหมือนปูด้วยสักหลาดสีเขียวเลยครับผม สวยงามมากครับ ช่วงเย็นกว่านี้เดี๋ยวนักท่องเที่ยวก็จะมาเยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่ามาถ่ายรูป ชมบรรยากาศกันยามเย็น เวลาพระอาทิตย์ใกล้จะตกก็จะสวยมากครับ ประมาณสัก4 โมงเย็น5 โมงเย็นอย่างนี้ครับ นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่ สวยงามนักท่องเที่ยวชอบมานะครับ ที่พัทยา นะฮะ ช่วงเย็นๆนะครับ มาดูบรรยากาศกันสวยงามฮะโอ้พระอาทิตย์ ช่วงบ่าย 3บ่าย4 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆทะเลก็สวยงาม มีเรือสปีดโบ๊ท ที่จะข้ามไปด้านนู้นนะครับ ตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเกาะล้านนะครับผม เนี่ย หาดมอสสวยงามมากครับเพื่อนๆนะทางด้านโน้น จะเป็น หอประภาคารแล้วก็มีทางโค้ง อ้อมไปถึงแหลมบาลีฮายถึงถนน Walking Street นะครับ ออกได้ถึงทางด้านโน้นเลยถึงด้านชายหาดเลยนะครับ นะมาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศกันนี่ พาทุกคนมาดูกันเลยครับ นี่ สวยงามความสวยงาม มีนกด้วยนะครับ เนี่ยจุดเนี้ยผมรู้สึกว่าจุดนี้จะสวยงามมากครับเนี่ย มอสสีเขียวๆนะแล้วยิ่งถ้าเป็นตอนเช้าๆนะครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นเนี่ยจะสวยครับ แล้วก็ตอนเย็นตอนประมาณสัก4 โมงเย็น5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆนะชมกันครับเนี่ย สวยงามครับผม เอาละครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ พาเพื่อนๆมาชมสถานที่สวยงามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ยามเย็นๆนะครับ ที่บริเวณแหลมบาลีฮายหอประภาคารนะครับ หาดพัทยานะครับ ไปมาไม่ถูกก็เปิด Google Map ดูได้นะครับเพื่อนๆนะสวยงามครับผมคลิปนี้ก็ซ้ำนี้กันครับ บ๊ายบาย